ท่านผู้ชมผมพูดถึงเรื่องการเมืองเนี่ยก็ต้องพูดถึงเรื่อง
โอ้
10,000 บาทฮะ
ครับ
ใครเห็นหน้านายกนี่นักข่าวต้องถามก่อนเลยฮะ 10,000 บาทจะได้เมื่อไหร่
ได้ยังได้ยัง
เมื่อไหร่ใช่
11 บาทจะได้ยังไง
<laughs> เออ
นะฮะโอ้โหคุณเศรษฐา
บางทีเจอหน้าคุณนะท่านนายกนี่กดโทรศัพท์มือถือด้วยนะเข้าหรือยัง
ครับ
หรือบางคน
นี่กลายเป็นเศรษฐา 10,000 นะฮะ
บางคนเขาก็ไปหานะเอ๊ะ4
<laughs> เออ
กิโลบ้านเราร้านไหนบ้างเน
เอ อ
คืออย่างนี้มันมีกระแสข่าวที่ออก
าะ
ครับ
มานะว่าไอ้ 10,000 บาทเนี่ยเป็นเรื่องของรายละเอียดแล้วนะว่าจะไม่ได้ในรูปแบบของบล็อกเชนแต่จะใช้แอปเป๋าตังเป็นลักษณะ e-money
ครับ
นะฮะหรือแม้กระทั่ง
อืม
อ๋อ
รัฐบาลเนี่ยต้องไปกู้ยืมเงินจากรัฐวิสาหกิจ
โอ้ อา
โอ้
อันนี้เป็นรายละเอียดแล้วนะแต่ส่วนของชาวบ้านเนี่ยฝั่งคุณนายกเศรษฐาบอกได้แน่ๆ
ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ ครับ
นะฮะอ่ะล่าสุดคุณเศรษฐานะครับตอบก่อนเอาเรื่องของแหล่งเงินทุนนะฮะที่ว่าต้องไปยืมรัฐวิสาหกิจเพราะมันเงินก้อนใหญ่ประมาณ 500,000 ล้าน
อืม
นะฮะคุณเศรษฐายังไม่ตอบประเด็นนี้นะฮะว่าที่มาของเงินจะเป็นยังไง
ครับ
นี่คือเป็นขุนคลังด้วยนะฮะ
เออๆใช่
คุณคุมกุญแจตู้เซฟ
เออ
คุมเงินคงคลังของประเทศ
ครับ
นะฮะยังไม่ตอบที่มาส่วนเรื่องของจะเป็น e-money ใช้เป๋าตังเหมือนเดิมไหมไม่ใช่
อืม
นะฮะ
อ้าว
ไม่ว่าจะเป็นคุณเศรษฐาเองนะฮะหรือว่าทางรัฐมนตรีช่วยคลังก็บอกแล้วว่าจะเป็นบล็อกเชน
ครับ อืม
ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายๆแค่เป็นระบบที่มันจะเขียนเรื่องของข้อบังคับระเบียบ การจัดการใช้อย่างละเอียด
อืม
นะฮะเอาเป็นแค่นั้นเดี๋ยวรอดูว่าบล็อกเชนเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่มันค่อนข้างจะ implement หรือสร้างยากนะฮะ ส่วนถามว่าจะได้เมื่อไหร่ยืนยันว่าได้ภายในไตรมาสแรกของปีหน้า ไตรมาสแรกก็คือมกรากุมภามีนา
อ๋อ
นะฮะเดี๋ยวรอดูว่าจะได้ตามนี้จริงไหมและพอถามคำถามนี้เยอะเหลือเกินคุณเศรษฐาก็ถึงต้องบอกเดี๋ยวใจเย็นๆนักข่าว
อืม
พอสุดท้ายแล้วนะฮะขอเวลาทำงานก่อนตอนนี้รัฐบาลใหม่ยังไม่ได้แถลงนโยบายต่อที่ประชุมรัฐสภายังไม่ได้มีอำนาจเต็มฮะ
ครับ
ต้องรอแถลงก่อนเดี๋ยวถ้าพูดเยอะไปเดี๋ยวจะสับสนตอนนี้ยังไม่ได้พูดเองกระแสข่าวก็ออกมาเยอะเหลือเกิน
เออ เออ
ตรงนี้ก็ นะครับว่าขอเวลานิดนึงนะครับไม่อยากจะตอบไปแล้วเดี๋ยวไปเขียนกันก็จะเกิดความเข้าใจผิดขอความกรุณาหน่อยเถอะมันมีหลายส่วนที่มันสามารถทำได้ นะครับ
ท่านนายกครับ
คุณจุลพันธ์บอกว่าจะใช้บล็อกเชน ตรงนี้ก็คือ
คำถามต่อไปครับคำถามต่อไปครับ
ท่านนายกครับแต่
ขออนุญาต
วิธีการอะไร
เป็นบล็อกเชนแน่นอนครับเป็นบล็อกเชนแน่นอนครับ
วิธีการที่หากันเนี่ยแต่ยืนยันให้ความมั่นใจประชาชนได้ไหมครับว่านโยบายนี้ออกไตรมาสแรกของปีหน้า
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เดี๋ยวคอยดูฟังคำแถลงแล้วกันครับก็เข้าใจครับหน้าที่ฝ่ายค้านก็มีหน้าที่ที่ต้องตรวจสอบกันไป นะครับฝ่ายบริหารก็ต้องมีหน้าที่อธิบายให้เข้าใจถึงขั้นตอนต่างๆเท่าที่ทำได้ครับ
ไม่ได้กังวลใช่ไหมคะที่จะถูกซักถูกจี้ในวันแถลงนโยบาย
อ๋อผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราอาสาเข้ามาทำงานการเมืองก็ต้องพร้อมที่จะต้องถูกตรวจสอบครับเป็นธรรมดาครับก็ดีครับเป็นการทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นด้วย
ต้องพร้อมโดนตรวจสอบโดยก้าวไกลนะฮะ
อืม
ฝ่ายค้านเกรด Triple A
ค่ะ
ครับ
และอีกประเด็นหนึ่งนะฮะนอกจากเรื่องของคุณเศรษฐาพูดถึงเรื่องเงิน 10,000 นะฮะคุณเศรษฐาก็ต้องตอบประเด็นนี้ตอบไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
นักข่าวถามก็ต้องเจอ นอกจากเรื่องของเงินเรื่องของเศรษฐกิจแล้วนะครับเรื่องของนโยบายสังคมคุณเศรษฐาก็ต้องดูแลนะฮะ
ครับ
โดยมีกลุ่มตัวแทนสตรีนะครับซึ่งเข้ามาพบคุณเศรษฐาและย้ำขอให้ฟื้นฟูกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเรื่องของกองทุนส่งเสริมอาชีพสตรีในช่วงที่เกิดตั้งแต่สมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์นะฮะขอให้มาฟื้นฟูในรัฐบาลคุณเศรษฐาได้ไหมและส่งเสริมความเท่าเทียมของสตรีด้วยคุณเศรษฐาก็บอกว่าเข้าใจบทบาทและภาคสตรีนอกจากเรื่องของเศรษฐกิจแล้วยังต้องแก้ไขปัญหาเรื่องของความเท่าเทียมของสตรีอีกด้วย
อืม
นี่ฮะแก้ไขความเหลื่อมล้ำอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณเศรษฐาก็ต้องดูในทุกมิติ
ครับ